สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาการจิตเวชในคนไข้ทานยาวัณโรคนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเคสรายงานทางการแพทย์นะครับ ลงในวารสารการแพทย์ที่ชื่อว่า Breast ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็เนื้อหาน่าสนใจมากเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นวัณโรคแล้วเกิดอาการทางจิตเวชเกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันนะครับ หลายคนเนี่ยคงจะได้ยินชื่อวัณโรคเนี่ยมานานมากแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่เด็กๆเลย แล้ววัณโรคเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยยารักษาเนี่ยมันไม่ค่อยดีประสิทธิภาพมันไม่ได้ดีมากนัก หรือเราเข้าไม่ถึงการรักษานะครับ เลยทำให้คนที่เป็นเนี่ยก็จะมีอาการผอมไอเรื้อรังนะครับ แล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะ จนในสุดเขาก็คิดยารักษาวัณโรคขึ้นมาได้นะครับ เลยทำให้โรคนี้จากเดิมที่เป็นโรคที่น่ารังเกียจเนี่ยมันก็สามารถรักษาหายได้ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปได้นะครับ ยาเนี่ยมันมียาตัวหนึ่งชื่อว่า Isoniazid นะครับ คิดค้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ได้นะครับ เขาก็ใช้ยาตัวนี้มา เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ แล้วยังเป็นยารักษามาตรฐานในวัณโรคด้วยนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาอายุ สามสิบสี่ ปี ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคปอดนะครับ ก็ได้ทานยาฆ่าเชื้อวัณโรค ก็มีตัวหนึ่งชื่อว่า Isoniazid นะครับ แล้วก็ เขาทานยาไป ห้า สัปดาห์แล้วนะ ก็จริงๆไม่ได้มีอาการอะไร แต่อยู่ดีเขาก็เหมือนมีไข้ไอเสมหะมากขึ้นนะครับ คุณหมอก็เลยให้นอนโรงพยาบาลนะครับ นอนโรงพยาบาลเพื่อมารักษาปอดอักเสบที่เกิดขึ้นนะ ผลปรากฏว่าในวันที่สามเนี่ยอยู่ดีเขาก็ ดูสับสนมากเลยนะครับ ทั้งๆที่เขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้ใช้ยาเสพติด ไม่เคยมีอาการทางจิตเวชนะ แต่โทรมาแล้วก็โทรไปหาญาตินะครับ บอกว่าเนี่ยเขากำลังจะตายแล้ว เขาเห็นคนเนี่ยมายืนที่ปลายเตียงนะ เหมือนเห็นภาพหลอนไปด้วย แล้วก็กลัวว่าตัวเองกำลังจะตายนะ ดูเป็นอาการจิตเวชเนี่ยที่แบบเต็มขั้นเลย คุณหมอที่ทำการรักษาอยู่เนี่ยเขาก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เขาก็คิดว่าหนึ่งหรือมันเป็นเพราะวัณโรคเนี่ยมันอาจจะมีการดื้อยาหรือไปที่สมองนะครับ ที่ทำให้เกิดวัณโรคเยื่อหุ้มสมองแล้วก็เกิดอาการสับสนตามมา หรืออันที่สองเป็นจากการที่เขามีความเจ็บปวดรุนแรงแล้วมานอนโรงพยาบาลแล้วเกิดภาวะสมองสับสนเกิดขึ้นได้หรือที่เรียกว่าดีลิเลียมนะครับหรืออันที่สามเขาคิดไปถึงว่าหรือเป็นยาที่ผู้ป่วยทานอยู่ที่ชื่อว่า Isoniazid ทำให้เกิดนะครับ เขาก็ไปตรวจมากมายเลยตรวจทางสมองเจาะน้ำไขสันหลังออกมาดูนะครับ ตรวจเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าวัณโรคไม่ได้ขึ้นสมองนะครับ พอวัณโรคไม่ได้ขึ้นสมองเนี่ยแล้วอาการป่วยของคนไข้เนี่ยจริงๆก็ดูดีขึ้นแล้วนะ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยลงไปว่าน่าจะเป็นจากการแพ้ยา Isoniazid นะครับ เป็นไม่ใช่การแพ้ยามันเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ สาเหตุที่เกิดจาก Isoniazid ได้เนี่ยเขาอธิบายอยู่สองทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีที่หนึ่งก็คือเกิดจากตัวยาเนี่ยมันจะไปขโมยตัววิตามิน บี หก ในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็ทำให้มีการขับทิ้งทางปัสสาวะมากขึ้น คราวนี้ตัววิตามิน บี หก เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการสร้างสารสื่อประสาทเช่นตัวที่ชื่อว่ากาบาในสมองของเรานะครับ พอมีสารสื่อประสาทที่มันแย่ลงเนี่ยมันทำให้เกิดอาการสับสนเกิดขึ้นได้ แต่ว่าในผู้ป่วยรายนี้เราก็มีการให้วิตามิน บี หก ไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นวัณโรคเนี่ยบางคนจะได้กินวิตามินคู่กับยาวัณโรคนะครับ ซึ่งวิตามินที่คุณหมอให้ก็คือวิตามิน บี หก นั่นเอง เขาให้เพราะเหตุผลนี้ที่ว่า คนกินยา Isoniazid เนี่ยอาจจะมีการทิ้งวิตามิน บี หก ออกไปทางปัสสาวะนะครับ ส่วนทฤษฎีที่สองเนี่ยเราพบว่าไอตัวยา Isoniazid เนี่ยอาจจะไปทำลายสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่ชื่อว่า monoamine oxidase นะครับ ซึ่งสารตัวนี้ที่อยู่ในสมองเราเนี่ยมันจะมีหน้าที่ไปทำลายพวกสารโดปามีนซีโรโทนิน ซึ่งเป็นสารความสุขในสมองของเรานะครับ ถ้าเกิดว่ายาไป ทำลาย ตัว monoamine oxidase ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้มีโดปามีนหรือซีโรโทนินเนี่ยที่มากเกินผิดปกติไปเพราะไม่ถูกทำลายใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เรามีอารมณ์คึกคักฟุ้งซ่านอาจจะเห็นภาพหลอนได้นะครับ เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากทฤษฎีอันนี้มากกว่านะครับ เขาก็เลยหยุดยา Isoniazid ไปนะครับ พอหลังจากหยุดยาไป สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยก็พบว่าคนไข้เนี่ยกลับมาปกติเลยนะครับ พูดคุยรู้เรื่องทุกอย่างดูดีเลย เขาก็เลยเริ่มการรักษาวัณโรคใหม่ ค่อยๆใส่ยาเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ปรับยาให้เหมาะสม ผู้ป่วยเนี่ยก็ไม่มีอาการสับสนหรืออาการทางจิตเวชให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นจากการรายงานเคสทางการแพทย์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่า ยาวัณโรคเนี่ยก็ตัว Isoniazid เนี่ยมันก็มีผลต่อสมองได้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้พบบ่อย แต่ถ้าเราเจออาการทางจิตเวชในคนที่ทานยาวัณโรคอยู่นะครับ ตัวยา Isoniazid เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังว่าอาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการสับสนได้นะครับ ที่การรายงานทางการแพทย์ฉบับนี้เขาเขียนรายงานมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ